ดีจ้ามื้อนี้มาปลูกหญ้าจ้า ปลูกหญ้านะตั๊กแตน ปลูกหญ้านำกันเด้อจ้า ปลูกหญ้าปลูกหญ้า เดี๋ยวขากล้องมาว่าง เห็นบ่น้อพี่น้อง ปลูกหญ้าจ้ะ พื้นที่หน่อยๆก็ปลูกไว้พี่น้องเอ้ย ปลูกเสียบไว้ ให้ตั๊กแตน กำลังสิใหญ่กำลังกินเก่งเนาะ ปลูกหญ้าไปอีกก่อน มีพื้นที่หม้องใดก็ปลูกไปเน็บไปพี่น้องเอ้ย ส่วนซุ่มเก่า เป็นนี่แล้ว ตัดไปให้เพิ่นบัดนี้ก็เอายอดมันมาปลูกต่อพี่น้องเอ้ย ยอดเนาะเอาไว้โป่งขึ้นก็มาเสียบต่อ ปลูกยอดมันเสียบลงไปอีก ก็ได้คือกัน บ่หาแต่ลำมันนะพี่น้องเอ้ย ยอดมันก็เสียบได้ นี่ถ้าเอาตัดเอาไว้มันก็ โป่งขึ้นมา โป่งหากขึ้นมา เอาตัดเอาไว้ มันก็โป่งหากขึ้นมาเราก็ปลูกต่อเลย ตัดไปให้มันกินเขาก็เอาไว้มันออกหน่อ ใกล้ๆนี่ก็ จังเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ สมศักดิ์เจริญฟาร์มชาแนล ไว้คำสว่างก็จะเด้อ ไปกดแชร์ไปตามเลยเด้อจ้า จ้ะมาดูนำกันจ้ะ จ้ะ อ่าที่ยังปลูก ช่วงปลูกก่อนก็ตัดไป ทีนี้ก็เริ่มปลูก เอาตัดไม้มันกินแล้วมันออกหนอ เอาไปซ้ำใส่กระถางไว้ มันออกหาก ต่อมาปลูกเลยพี่น้อง หากออกหนอ ก้นหลุมไว้ก็เสียบเลย นี่ เป็นที่ออก เอาไปปลูกลงได้ต่อเลย ยอดมันก็เสียบต่อกันเลย เสียบลงไปเลย ปลูกง่ายเลยจ้ะเนี่ย คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้า สวัสดีจ้า